สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นะครับ ลิ้นจี่ตอนนี้นะครับ ให้ดอกนะครับ แต่ก็ไม่เยอะเท่าที่ควร ปีนี้เอลนิโญนะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับ มีช่อดอกใหม่ ถ้าได้หนาวเพิ่มขึ้น บังเอิญ มันร้อนแล้วนะครับ เป็นช่อดอกเยอะนะครับ มีช่อดอกนะครับ ต้นนี้ได้ดอก แล้วก็มีช่อดอก เอ้ย ช่อยอดอ่อนปนนะครับ ต้นเล็กต้นนี้ก็ออกนะครับ มีจำนวนต้นเยอะอยู่นะครับ ที่ออกนะครับ ร้อนมากเลยนะครับ ปีนี้ ถ้างั้นดอกก็จะเต็มมากเลยนะครับ ครับ ฝั่งนี้ออกทุกปีนะครับถ้าไม่ร้อนจัดมากนะครับ ถ้าร้อนจัดมากโอกาสร่วงมีเยอะนะครับ สองต้น ต้นนี้อ๋อมีนะครับ นี่ครับ มีนะครับ มันจะมีดอกปนกับยอดอ่อนเยอะ ต้นนี้มีเยอะหน่อยนะครับ อ่า ช่อดอกเยอะเต็มเลยนะครับ กำลังจะบานครับ ดอก ดอกร้อนจัดจัด ถ้ามันตูมเป็นสีดำอยู่นั่นก็คือ นะครับ เนี่ย ถ้าเป็นดอกก็ดอกนะครับ ถ้าร้อนจัดจัดกลายเป็นใบ ถ้าขาวขึ้นเป็นใบเลยนะครับ ต้นนี้ก็เต็มเลยนะครับ ครับ สองต้นนี้ไม่ออก เพราะว่ามันแตกใบอ่อนก่อนฝน ใบมันไม่แก่จัดพอที่รับกับหนาวนะครับ อ่า ต้นนี้ออกครับ เนี่ย ต้นนี้ออก เยอะนะครับ ปริมาณออกนะครับ